สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องกับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ ในงวดประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 เนาะพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวออนเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์เนาะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ เราก็มาดูสรุปคร่าวๆของสูตรเม็ดเดียวงวดที่แล้วเนาะในวันที่ 30 ที่สาวออนได้ให้ไปเนาะพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงฝนแทรกเนาะพี่น้องฝนก็ตก ฝนก็ตกดีดีพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทางที่สาวออนให้ไปกันก่อนเนาะสำหรับวันที่ 30 ก็ให้ตัวเด่นไป 5 คู่เนาะพี่น้องก็มา 4 เนาะ ตัวเด่นไม่มาแค่หลัก 5 ตัวเดียวนะคะสำหรับวิ่งรูดสาวออนให้วิ่งรูดที่ 1 เนาะก็เข้าไปนะคะ เข้า 61 นะคะ 61 ตัวกลับเนาะชุด 4 ตัวนะคะ เข้าเลขบนเนาะ61 แล้วก็ ชุด 6 ตัวก็เข้าเลขล่าง 91 เนาะพี่น้องยินดีกับพี่ๆ FC อีกครั้งนะคะสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนำสูตรนี้ไปเป็นแนวทางเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับแนวทางที่สาวออนได้ให้ไปเนาะงวดที่แล้วพี่น้อง เลขธูปปู่เนาะปู่ให้715 715ดันมาออก ชุด 5 ตัวนะคะ พี่น้องบางพื้นที่ก็เล่นชุด 5 ตัวก็ได้ไปเนาะเห็นพี่ๆ FC คอมเมนต์มาบอกว่าขอบคุณสำหรับ 17 เนาะสำหรับบางพื้นที่ก็เล่น 5 ตัวนะคะ พี่น้อง แต่ถ้า 4 ตัวเนาะพี่น้องขยับหลัก 1 เนาะมาอยู่หลัก 4 หรือว่าหลัก 3 ก็ได้เนาะพี่น้องเสียดายโอ้ยน่าจะมาให้หน่อยเนาะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวเลขธูปปู่เนาะก็อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะพี่น้อง อาจจะหยิบจับตัวเด่นที่เลขธูปให้เนาะเลขธูปปู่ให้ก็เอามาเป็นแนวทางได้นะคะพี่น้อง สำหรับรัฐบาลลาวเนาะพี่น้องก็เหมือนกันค่ะรัฐบาลลาวเนาะ955 ออก 97 แล้วก็ 75 เนาะพี่น้องแยกกันออกไม่จับคู่กันมานะคะ พี่น้องมาทุกตัวนะคะ แต่ไม่จับคู่กันเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ พี่น้องถ้าใครชอบเนาะก็ลองวิเคราะห์ดูว่าจะ ลดแต้มหรือเพิ่มแต้มเนาะสำหรับแนวทางเลขธูปนะคะ เดี๋ยวเราไปตามต่อของสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 2 กันเลยค่ะ สูตรเม็ดเดียวลาวพัฒนา สำหรับวันที่2นะคะพี่น้องก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะในสูตรนี้เนาะ ขอให้เฮงๆปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะคะเริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้พี่ๆ FC เฮงๆรวยๆปังๆนะคะสำหรับ เดือน 9 2564 นะคะ สำหรับสูตร เม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนา ก่อนจะไปรับชมนะคะสาวโอนก็มีคำเตือนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมี ผู้ปกครองเนาะพี่น้องแล้วก็ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะในวันนี้เนาะตัวที่ชอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดหยิบจับไปใช้นะคะ ตัวเด่นวันนี้ก็จะมีเด่น 8 เด่น 0 เด่น 4 เด่น 9 แล้วก็ เด่น 9 แล้วก็เด่น 1 นะคะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นเนาะ ตัวที่จะวิ่งจะรูดให้ในวันนี้เนาะพี่ๆสาวโอนชอบตัวนี้นะคะ0พี่น้อง0ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ตามสาวโอนได้นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ00 01 02 03 แล้วก็04นะคะถ้าใครชอบเนาะก็ตามได้นะคะสำหรับรูดสูตรในวันนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะพี่น้องชอบก็ค่อยตามเนาะไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านนะคะสาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ ให้เป็นเพียงแนวทางคำนวณไปตามสูตรที่ได้มานะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้ก็วิ่งรูดที่ 0 ตัวเด่นก็จะมีเด่น 8 เด่น 0 เด่น 4 เด่น 9 เด่น 1 เนาะพี่น้องสำหรับตัวเด่นนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบเนาะ ก็ลองพิจารณา จดไว้แคปไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่จะเน้นแล้วก็เจาะให้เนาะสำหรับวันนี้ที่สาวอรชอบนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ 80 นะคะ 80 04 แล้วก็ 07 07 แล้วก็ 01 ก็ชอบนะคะพี่น้อง 01 เนาะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้ 09 ค่ะ สำหรับตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็จะมี 01 04 07 08 09 นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบเนาะก็เลื่อนผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียว ก็ขอให้พี่ๆ FC ที่นำไปใช้เนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆรวยๆปังๆในสูตรนี้เนาะก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอรพารวยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ